ณเวลาเที่ยง วันของวันนี้ ที่บนยอดเขาเรดาร์เหนือเขื่อนเขาแหลม ที่เราเห็น ขาวๆอยู่บนนี้ก็คือ ก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนยอดเขา ยอดเขาเรดาร์ตัวนี้เป็นยอดเขาที่สูงสุด อยู่ในฝั่งทางทิศตะวันตก สวยงามมากตอนนี้แล้วก็วิว ที่เรามองเห็นเป็นเกาะ เป็นแก่ง เป็นดอนต่างๆที่อยู่นั่นก็คือเขื่อน เขาแหลมหรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์ มองสุดลูกหูลูกตาไปฝั่งทางนั้นก็เห็นถ้าหากว่าอากาศมันเปิดก็จะเห็นเป็นสะพานมอญ แล้วก็บนนี้ก็สูงมากมองลงไปเห็นวิวสวยงาม ถ่ายให้พวกเราได้ดูนะในช่วงเที่ยงวัน บางวันอยู่บนนี้ก็หมอกคลุมมองไม่เห็นอะไรเลย วันนี้ฟ้าเปิด <coughs> พอสลัวสลัว ก็ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ได้ชมกัน ฝั่งทางโน้นก็คือทองผาภูมิ ที่เห็นสุดลูกหูลูกตา สวยงามนะที่นี่ถ้าหากว่าใครอยากจะขึ้นมาก็ขึ้นมาชมได้ความงามตามธรรมชาติที่ สร้างสรรค์โอกาสหนึ่งในชีวิตนะที่จะได้มา พักผ่อนกับบรรยากาศก้อนเมฆลอย ขึ้นมาให้เราเห็นนะอย่างที่เห็นกำลังลอยอยู่ตรงนี้คือก้อนเมฆลอยมาแล้ว ลอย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 ขึ้นมาลอยขึ้นมาจากยอดเขานะเพราะตรงนี้มันเป็นเขาแล้วมันปะทะกับลม พอไปลมเสร็จก็ยอดเขานี้ก็ ลอย อย่างที่เราเห็น สวยงาม แต่ช่วงคืนบางวันนี่ลมแรงมาก